สวัสดีค่ะ น้องคอยค่ะ พนักงานขายโครงการคอนโดดรีมลำปางค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโครงการของเรานะคะ ส่วนแรกค่ะก็จะเป็นล็อบบี้นะคะ จะมีฟรี Wi-Fi ให้ค่ะ แล้วก็แอร์2ตัวนะคะ ให้ลูกค้าต้อนรับเพื่อนฝูงและก็ญาติมิตรค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูห้องตัวอย่างนะคะ ขนาด 28 ตารางเมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 1,700,000 บาทค่ะ เป็นห้องที่ตกแต่งพร้อมอยู่ จะสวยแค่ไหน เข้าไปดูได้เลยค่ะ ค่ะ เข้ามาส่วนแรกนะคะ เราก็จะเจอเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ไว้ให้สาวๆเตรียมอาหารนะคะ แล้วก็จะมีตู้แขวนไว้ให้เก็บของใช้ส่วนตัวค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวค่ะสำหรับ2ที่นั่งนะคะ ทานได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ให้ลูกค้าทำกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงค่ะ และอ่านหนังสือ ค่ะ ส่วนที่3จะเป็นห้องนอนนะคะ เชิญค่ะ โครงการเราได้ตกแต่งห้องนอนไว้เตียงขนาด 5 ฟุตค่ะสำหรับ 1-2 ท่านลูกค้าพักผ่อนได้สบายๆเลยค่ะ และสาวๆที่ชอบแต่งตัวนะคะ เราก็จะแถมตู้เสื้อผ้าขนาด 3 บานให้ค่ะ ใส่เสื้อผ้าได้จุใจเลยนะคะ นี่คือทั้งหมดที่เราตกแต่งให้ลูกค้าค่ะ ต่อมาจะเป็นห้องน้ำนะคะ เราจะแบ่งโซนแห้งและโซนเปียกให้ลูกค้าด้วยค่ะ ส่วนสุขภัณฑ์ของเราเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ American Standard ค่ะ ค่ะ ต่อมาจะพาลูกค้ามาเยี่ยมชมสิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ ระบบเกลือขนาด 6x20 เมตรนะคะ แบ่งโซนเด็กและผู้ใหญ่ให้ค่ะ ถัดมาจะเป็นมุมพักผ่อนนะคะ พื้นที่สีเขียวค่ะ ให้ลูกค้าได้ทำกิจกรรม ไม่ว่าจะนั่งเล่นหรือว่าอ่านหนังสือนะคะ สำหรับเด็กๆที่ชอบวิ่งเล่นออกกำลังกายค่ะ ก็จะมีเครื่องออกกำลังกายให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องฟิตเนสค่ะ ให้ลูกค้า ได้ออกกำลังกายค่ะ เปิดบริการทุกวันค่ะ 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 1,200,000 บาทค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรที่ 054-222-651 ค่ะ หรือ 091-071-4665 โครงการของเราเปิดบริการทุกวันค่ะ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น คอนโดดรีมลำปาง ขอบคุณค่ะ